เข้าใจว่าไม่ใช่เรา การฟังพระธรรมของผู้ที่ได้สะสมการฟังมาก่อน ย่อมต่างกับคนที่ไม่ได้สะสมการฟังมาก่อน ดังนั้นการที่ได้สะสมความเข้าใจว่าเป็นธรรมะ ที่ไม่ใช่เรา จึงมีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะเป็นหนทางที่ลึกซึ้ง และเป็นไปเพื่อการดับกิเลสอกุศลต่อไป จากการสนทนาเรื่องปฏิบัติธรรมที่มสภ. 25 สิงหาคม 2562
ก่อนคุณวิชัยเข้าใจธรรมะก็มีกุศลแต่เป็นคุณวิชัย ฟังแล้วไม่ใช่ว่าความเข้าใจนั้นจะติดตามไปตลอดทั้งวัน แต่ว่าเมื่อมีปัจจัยของความเข้าใจที่จะเข้าใจได้นะคะยับยั้งไม่ได้เพราะฉะนั้นใครจะรู้ว่าวันหนึ่ง คุณวิชัยจะกล่าวธรรมะได้ชัดเจนถูกต้องตามพระธรรมวินัยซึ่งก่อนนั้นนะคะก็อาจจะเป็นเพียงแค่ได้ฟังเรื่องศีลได้ฟังเรื่องอะไรแต่พอได้ฟังธรรมะแล้วสะสมมาต่างกันไหมที่พอฟังแล้วสามารถเข้าใจได้เลยและก็มีความมั่นคงด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกทุกครั้งเลยท่านเหล่านั้นไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยไปฟังชาดกแล้วก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่แสดงความจริงว่าไม่มีใครสามารถจะรู้ความเป็นอนัตตาว่าสิ่งที่ได้ฟังเดี๋ยวนี้กำลังปรุงแต่งไม่มีใครเลยนะคะแต่มีจิตมีเจตสิกที่เกิดขึ้นทำกิจการงานจนกระทั่งความเข้าใจในขณะที่ฟังมีแต่พอพ้นห้องนี้แล้วก็เป็นเรื่องอื่นไปละแต่สะสมไว้แล้วเพราะฉะนั้นการสะสมแต่ละชาติเป็นคนตรงหรือเป็นคนที่มีบารมีโดยที่ในชาตินั้นยังไม่ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่พอได้ฟังและต่างกันกับคนที่ไม่เคยฟังมาก่อนเพราะฉะนั้นจึงมีผู้ที่ฟังแล้วเป็นพระโสดาบันบ้าง ให้คนที่ไม่ได้สะสมมารู้อย่างพระโสดาบันได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ครับท่านอาจารย์
และพระโสดาบันคนนั้นที่บรรลุเนี่ยรู้ไหมว่าบรรลุในขณะที่ได้ฟังชาดก เลือกไม่ได้
ครับเลือกไม่ได้แต่ขนาดนี้
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการเข้าใจธรรมะนะคะก็คือว่ามีความเข้าใจขึ้นในความเป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่เรา ไม่ใช่ต้องไปนั่งเตรียมตัวไปนั่งหรือไปนอนหรือไปยืนหรือไปเดินนานๆจะได้เห็นทุกข์เดี๋ยวนี้สิทุกข์ทุกขลักษณะทุกขอริยสัจจะ
คำว่าสัจจญาณะหมายถึงว่าความรู้ของปัญญาที่ค่อยๆอย่างนี้คือมั่นคงขึ้นทีเล็กทีน้อยเพิ่มขึ้นอย่างนี้ครับท่านอาจารย์
ในความไม่ใช่เรา ในความเป็นธรรมะนั้นจึงจะมั่นคงรู้มากอ่านตำรามากอรรถกถาฎีกาอะไรรู้หมดแต่เป็นเรา แต่ถ้ามั่นคงว่าไม่ใช่เราไม่ว่าจะพูดคำไหนขณะนั้นก็คือว่าไม่ใช่เราที่พูดจึงจะสามารถรู้ได้ว่าทั้งหมดเป็นธรรมะไม่เลือกเลยชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นเป็นไปนะคะโดยไม่ไปคิดว่าจะรู้จะเข้าใจจะเป็นพระโสดาบันจะเริ่มเข้าใจความเป็นอนัตตาของการสะสม ของตนเองเพราะสิ่งนั้นเกิดปรากฏโดยเราไม่ได้รู้เลยว่าสะสมอะไรมาไม่ว่าวาจาหรือความคิดหรืออะไรก็ตามแต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่มีปัจจัยที่สะสมมาเป็นไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือมีความเข้าใจมั่นคงว่าไม่มีเราจึงชื่อว่าเข้าใจธรรมะ เข้าใจว่าไม่ใช่เราเพราะว่าสัจจญาณคือปริยัติถ้าไม่มีปริยัติจะมั่นคงในอะไรล่ะไม่รู้สักอย่าง คำว่าสัจจญาณก็คือว่ามั่นคงในการที่ฟังเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นว่าเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงนะคะชาติไหนก็ตามคำไหนก็ตามถ้ามีการพิจารณาไตร่ตรองว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา นั่นเป็นสิ่งที่จะสะสมไปจนกระทั่งกำลังฟังก็เป็นธรรมะกำลังเห็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นธรรมะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นทั้งหมดระลึกได้ว่าเป็นธรรมะแม้ในขั้นคิดเคยไหม แค่คิด หลงลืม เดี๋ยวนี้ไงคะพิสูจน์ได้ ใช่ไหม ฟังอย่างนี้ ค่ะหลงลืมแล้วว่าเป็นธรรมะกำลังเป็นเราฟังเพราะฉะนั้นหนทางนี้จึงลึกซึ้งอย่างยิ่งแค่ฟัง และถ้าเริ่มรู้ลักษณะของสภาพธรรมะความเข้าใจในการที่เป็นอนัตตาไม่ได้ต้องการให้เกิดเวลานั้นเวลานี้เลยแต่เมื่อมีปัจจัยจะให้ไม่เกิดก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนะคะให้ทราบว่าปัญญาคืออะไรและเมื่อไหร่ปัญญาคือขณะที่ค่อยๆเข้าใจมั่นคงถูกต้องว่าไม่มีเรา เพราะฉะนั้นฟังทุกครั้งเนี่ยก็จะเพิ่มความเข้าใจในความเป็นธรรมะและก็เป็นชีวิตประจำวันไม่อย่างนั้นใครจะไปรู้การสะสมของแต่ละคนคะโมไปนั่งกดไว้ไม่ให้เกิดขึ้นหรือพยายามที่จะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไหนละการสะสมแต่ขณะที่พูดที่นั่งที่นอนที่ยืนที่คิดที่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งหมดเป็นไปตามปัจจัย ทำไมบางคนขับรถเร็วมาก คะ
ก็ตามการสะสมครับอาจารย์
ค่ะ บางคนขับรถช้ามากใช่ไหมคะตรงกันข้ามกันละ ถ้าไม่เป็นปกติจะรู้ไหมว่าไม่ใช่เราเลย ทั้งๆที่เห็นว่าเป็นอันตรายแต่การที่จะรู้ว่าเป็นไปตามปัจจัยเพราะอะไรคะเกิดแล้ว ค่อยๆเริ่มเห็นการที่ว่าบังคับบัญชาไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดไม่ว่าอะไรนะคะต้องไม่ลืมว่าไม่มีเราไม่ใช่เราสิ่งที่มีเป็นธรรมะซึ่งมีปัจจัยจึงเกิดได้ ทำไมไม่เป็นพระโสดาบันกันวันนี้คะ เห็นไหมคะไม่มีปัจจัย แล้วจะไปสำนักปฏิบัติทำไม เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่สมควรที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังที่จะให้ไตร่ตรองนะคะมีความหวังดีกล้าที่จะพูดไหมเพื่อประโยชน์ เพราะฉะนั้นหนทางที่จะมั่นคงในการเข้าใจถูกต้องว่าไม่ใช่เราเป็นธรรมะคือเมื่อไหร่ เป็นชีวิตประจำวันเท่านั้น ไม่อย่างนั้นจะไปรู้จักตัวเองโดยไม่รู้ชีวิตประจำวันได้ยังไงคะ เพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันต่างหากที่แสดงความชัดเจนว่าทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหมคะเกิดแล้วนี่แล้วก็ไม่ใช่เราไปทำด้วยไม่ใช่เราแม้แต่ที่จะคิดให้เป็นอย่างนั้น ยังไม่ทันคิดเลยเกิดแล้ว คิดไปก็ดับแล้วยังไม่ทันที่จะเกิดเป็นอย่างที่มีปัจจัยเกิดก็ไปคิดว่าเพราะเราคิดเพราะเราทำก็มีความผิดเข้าใจผิดตลอดชาติที่ไม่ได้ฟังพระธรรมด้วยความเคารพคือเห็นความลึกซึ้งอย่างยิ่งของพระธรรมถ้าไม่เห็นความลึกซึ้งจะบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม แต่พอเข้าใจในความลึกซึ้งนะคะยากแสนยากที่จะเข้าใจแต่ละคำเนี่ยโดยละเอียดอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นความเคารพจะมากสักแค่ไหน ที่รู้ว่าตลอดสังสารวัฏถ้าไม่มีคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีโอกาสที่จะมีความเห็นถูกต้องเลยก็อยู่ไปในสังสารวัฏ